สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูบอมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าหน้าจอของหนูเนี่ยนะครับขึ้นอะไรเนี่ยให้กด got it นะครับ คือครูบอมเนี่ยกำลังจะอัดคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ไม่เข้าสะดวกที่ไม่สะดวกเรียนเข้ามาเรียนภายหลังได้ด้วยนะครับ ที่ครูบอมให้ทำ แบบฝึกหัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง การใช้คำความหมายตรงแล้วก็ความหมายโดยนัย นะครับ โดยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ ลองให้เด็กๆทำเองก่อน ทีนี้ก็มีเด็กๆหลายคนเลยแหละ บอกว่าครูบอมครับ ช่วยสอนทวนให้อีกหนึ่งรอบได้ไหม ผมยังเข้าใจ หนูยังเข้าใจ แต่ยังเข้าใจไม่ ละเอียดถี่ถ้วน เดี๋ยววันนี้ครูบอมมา สอนชัดๆให้อีกหนึ่งรอบนะครับ สวัสดีปะพลทีนะครับ วันนี้นะครับเรื่องหลักการใช้คำเนี่ยนะครูบอมจะสอนเราเกี่ยวกับความหมายของคำนะครับ หน้าจอของเด็กๆตอนนี้เป็นหน้าจอ PowerPoint ครูบอมไหมลูก ประพลทีเปิดไมค์ตอบครูบอมได้มา ฮัลโหล ได้ยินไหมลูก
ครับผม
โอเคหน้าจอของครูบอมตอนนี้อ่าหน้าจอของประพลทีเป็นหน้า PowerPoint ครูบอมไหมลูก
เป็นครับ
โอเคประพลทีเป็นตัวแทนเพื่อนๆช่วยช่วยครูตอบหน่อยนะ ลักษณะของความหมายเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายกันนะครับจริงๆแล้วหน้าจอตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบเป็นความหมายตรงความหมายแฝงแล้วก็ความหมายจากน้ำเสียงระดับชั้นม หนึ่งรู้จักแค่สองอย่างแรกนะครับคือความหมายตรงแล้วก็ความหมายแฝงบางครั้งก็เรียกความหมายอุปมา ถ้าอย่างในชีทที่ให้ไปแบบฝึกหัดเรียกว่าความหมายโดยนัยนะครับ ความหมายตรงเป็นความหมายตามตัวอักษรที่ปรากฏในพจนานุกรมนะอย่างเช่นครูบอมบอกว่าครูบอมชอบกินกล้วย ครูบอมชอบกินกล้วย กล้วยก็คือ ผลไม้ชนิดหนึ่งมีเปลือกสีเหลืองเมื่อสุกจะ มีผลนิ่มมีกลิ่นหอมรสหวานอันนี้คือความหมายตรงของคำว่ากล้วย ส่วนความหมายแฝงเป็นความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ไม่ได้บอกมาตรงๆความหมายแฝงของคำว่ากล้วยเช่น <clears throat> ครูบอมครับภาษาไทยปีนี้กล้วยมากๆเลยแสดงว่ากล้วยก็คือง่ายมากๆเห็นไหมคำว่ากล้วยหนึ่งคำมีได้สองความหมายหนึ่งเป็นผลไม้เปลือกสีเหลืองเมื่อสุกจะนิ่มมีกลิ่นหอมรสหวานอันนี้คือความหมายตรง ส่วนความหมายแฝงของกล้วยก็คือง่ายๆ อ่ะตัวอย่างอื่นเช่นความหมายตรงของคำว่า หมูก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง คนนิยมบริโภคเนื้อเป็นอาหาร ความหมายแฝงของคำว่าหมูคืออะไรอ่ะพวกเรานึกออกไหมครับวิริยะปฏิพัฒน์ประพลทีวีรศักดิ์ นึกออกไหมลูกคำว่าหมู มันมีความหมายอะไรได้บ้างนอกจากแปลว่าสัตว์ ประพลทีนึกออกไหมลูก นึกออกไหมครับ คำว่าหมู อุ้ยเนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์ปีนี้ข้อสอบหมูมากๆแปลว่าข้อสอบเป็นยังไงลูกทราบไหม นะมันแปลว่าข้อสอบ ง่ายนะครับหมูนี่ความหมายแฝงก็คือง่าย อย่างเช่นคำว่าจรวดอย่างเงี้ย <coughs> ประพลทีเปิดไมค์คุยกับครูได้ไหมลูก ปฏิพัฒน์วิริยะเปิดไมค์คุยกับครูได้ไหมครับ ฮัลโหล วิริยะปฏิพัฒน์เปิดไมค์คุยกับครูได้ไหมลูก อย่างเช่นคำว่าจรวดนะครับความหมายตรงก็คือเนี่ยเป็นยานอวกาศนะอย่างตัวอย่างในภาพเลยนะครับ <coughs> สวัสดีใครเนี่ยวรัญญาแสงกล้าใช่ไหมมหนึ่งทับสี่ <coughs> นะอย่างเช่นคำว่าจรวดนะครับความหมายตรงก็คือเนี่ยเป็นยานอวกาศนะเป็นกระสวยอวกาศส่วนความหมายแฝงก็คือมีความเร็วสูงอย่างเช่น วิริยะ เข้าเรียนกับครูบอมไวยังกับจรวดเนี่ยก็คือวิริยะเข้ามาคนแรกเลยนะไวยังกับจรวด คำว่าบ้านความหมายตรงของบ้านก็คือที่อยู่อาศัยของเรานะครับส่วนความหมายแฝงก็คือธรรมดาทั่วไปเช่น ครูบอมหน้าตาบ้านๆอาหารร้านนี้รสชาติบ้านๆก็คือรสชาติทั่วไป นะ ไม้บรรทัดความหมายตรงเป็นเครื่องมือใช้สำหรับขีดเส้นให้ตรงแล้วก็ใช้วัดขนาดส่วนความหมายแฝงของไม้บรรทัดก็คือเป็นคนตรงไปตรงมาไม่คดโกงไม่โกหกเป็นคนซื่อสัตย์นี่ตัวอย่างนะครับ สวัสดีวรัญญานะครับ คำว่าลิง ความหมายตรงของลิงก็คือเป็นสัตว์ชนิด หนึ่ง ความหมายแฝงของลิงก็คือ ซุกซนนะความหมายแฝงของลิงก็คือซุกซน ความหมายตรงของหมูก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มนุษย์นิยมบริโภคเนื้อเป็นอาหาร ความหมายแฝงของหมูก็คือ ง่ายเช่นประพลทีทำข้อสอบภาษาไทยได้แบบหมูหมูก็คือได้ง่ายแบบง่ายๆเลย เก้าอี้ เก้าอี้ถ้าเป็นความหมายตรงก็คือวัตถุอย่างหนึ่ง ที่มนุษย์เราใช้สำหรับนั่ง หย่อนขาแล้วก็มีพนักพิงเพื่อให้สบายนะ เก้าอี้ในความหมายแฝงแปลว่าตำแหน่ง เช่น ครูบอมได้นั่งเก้าอี้ตำแหน่ง หัวหน้าวัดผลโรงเรียนเนี้ยมาสามปีแล้วแสดงว่าครูบอมนั้นมีตำแหน่งวัดผลนะได้นั่งเก้าอี้วัดผลคือมีตำแหน่งอยู่ที่งานวัดผลสามปีและออกเกรดให้กับเด็กๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออย่างเช่นนางสาวตรีนุชได้นั่งเก้าอี้กระทรวงศึกษาธิการก็แปลว่านางสาวตรีนุชได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้นเนาะ ต่อมากาความหมายตรงของกาก็คือนกชนิดหนึ่งที่มีขนสีดำสนิท นะไม่มีสีอื่นปนมาเลยนะครับความหมายแฝงคำว่ากาก็หมายถึง ชาติตระกูลต่ำเตี้ยก็ได้นะชาติตระกูลไม่สูงอย่างเงี้ยนะหรือ มีผิวเข้มมีสีเข้มอย่างนี้ก็ได้เช่น โอ้โหเธอ ดูเขาสิอย่างกับอีกาเลยแปลว่าดำมากๆนะหรือบอกว่าอย่ามาทำสันดานกานะอย่ามาทำนิสัยกาที่นะหมายถึงว่านิสัยไม่ดีสันดานไม่ดีไม่น่ารักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปคำว่าดาวดาวความหมายตรงก็หมายถึงวัตถุบนท้องฟ้านะแบ่งเป็นดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์นี่ภาษาทางการศึกษาเราเรียกการศึกษาเรื่องดาวว่าดาราศาสตร์ แต่ถ้าเป็นความหมายแฝง ความหมายแฝงคำว่าดาวจะหมายถึงคนที่มีลักษณะโดดเด่นสวยที่สุดโดดเด่นที่สุดน่ามองที่สุดอย่างเช่นวรัญญาเป็นดาวโรงเรียนแสดงว่าวรัญญานี่สวยสุดในโรงเรียนวัดมับขาเลย หรือ แฟนของปฏิพัฒน์เป็นดาวมหาวิทยาลัยแสดงว่าปฏิพัฒน์ได้แฟนที่ได้รับตำแหน่งคนที่สวยที่สุดในมหาวิทยาลัยแบบนี้เป็นต้น ต่อมาจิ้งจอกความหมายตรงของจิ้งจอกก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะเป็นสุนัขล่าเนื้ออาศัยอยู่ในป่า ถ้าความหมายแฝงของจิ้งจอกก็คือมีเล่ห์เหลี่ยม ไม่น่าคบหา เสือ ความหมายตรงเป็นสัตว์กินเนื้อชนิดหนึ่งมีพละกำลังมากอาศัยอยู่ในป่าแต่ถ้าเป็นความหมายแฝงเสือได้หลายความหมายเลยนะตัวอย่างเช่น เสือที่แปลว่าโจรในสมัยก่อนเนี่ยใครก็จะมีแก๊งเสือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบเป็นซุ้มนะเป็นเป็นซุ้มโจรอ่ะ จะได้เป็นซุ้มของเสือเสือฝ้ายเสือดำเสือสมิงแล้วแต่ว่าหัวหน้าแก๊งชื่ออะไรก็ใส่คำว่าเสือตามชื่อด้วยหัวหน้าแก๊ง โจรที่เรียกว่าเสือเนี่ยลักษณะของเขาคือเขาจะไปปล้นบ้านคนรวยและเอาของที่ปล้นได้มาแจกคนจนเราจะเรียกว่าเสือ หรืออีกแบบหนึ่งเสือจะใช้ในความหมาย เสือผู้หญิงก็ได้หมายถึงคนเจ้าชู้ชอบเที่ยวผู้หญิง เป็นต้นนะแล้วครูบอมก็ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดหนึ่งแบบฝึกหัดจำได้ไหมลูก ใครส่งมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวครูบอมตรวจให้ถ้าใครยังไม่ส่งครูบอมจะให้อยากให้พวกเราทำไปพร้อมๆกันนะครับ นะไปหาอันนี้มาเลยไปหาอันนี้มาเลย ใบงานวิชาภาษาไทยนะเรื่องความหมายตรงและความหมายโดยนัย นะครับที่ให้ทำเมื่อสองวันที่แล้วนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ครูบอมจะมาเฉลยให้นะครับ นี่ ความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน นะครับ ทำงานกับครูบอมอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่นะครับใส่ เด็กหญิงเด็กชายนายแล้วก็นางสาวด้วยนะเขาบอกบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาคำที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้ว่ามีความหมายโดยตรงหรือ ความหมายโดยนัยนะครับ ว่ามีความหมายโดยตรงหรือความหมายโดยนัยนะครับ อย่างนี้นะ ไปดูนะครับ เขาบอกบอกว่าถ้าเป็นความหมายโดยตรงก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ความหมายโดยตรงถ้าเป็นความหมายโดยนัยก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ความหมายโดยนัยนะข้อที่หนึ่งเขาบอกบอกว่า เธอเป็นดาวประจำโรงเรียนที่สวยและฉลาดมากๆอันนี้เป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก อันนี้เป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก วิริยะเปิดไมค์ได้ไหมครับ
โดยในครับ
โดยนัยเก่งมากวิริยะช่วยครูตอบหน่อยนะครูบอมคุยคนเดียวครูบอมเหงามาก นะข้อนี้เป็นความหมายโดยนัย ช้างเผือกอย่างเธอจะต้องประสบความสำเร็จในการเรียนแน่นอน อันนี้เป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก ช้างเผือกอย่างเธอ
โดยนัยหรือเปล่าครับ
โดยนัยหนูรู้จักคำว่าช้างเผือกไหมลูก ความหมายโดยตรงก็คือ ช้างที่มีลักษณะตามตำราว่าเป็นช้างมงคลนั้นเราเรียกว่าช้างเผือก แต่ความหมายโดยนัยมันแปลว่าอะไรอ่ะ รู้ปะ รู้ไหมลูก ช้างเผือกความหมายโดยนัยคือเป็นคนที่มีความสามารถนะ อยู่ในที่ที่ไม่คิดว่าจะไปอยู่ตรงนั้น เช่น ถ้าคนที่มีแบบเก่งมากๆอ่ะ ส่วนมากมักจะอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆ ที่พ่อแม่มีฐานะแล้วส่ง ไปเรียนพิเศษในเมือง แต่บางครั้งเราก็เจอเด็กที่เก่งมากๆ เก่งกว่าเด็กในเมืองอีก แต่อยู่ตามชนบทตามป่าตามเขาแบบนี้เราเรียกว่าช้างเผือก หรืออย่างเช่น ปกติถ้าเราจะพูดถึงคนที่หน้าตาดีๆอ่ะเราก็จะนึกถึงกรุงเทพ นึกถึงขอนแก่น นึกถึงเชียงใหม่ เป็นจังหวัดใหญ่ๆนะ เป็นจังหวัดใหญ่ๆ แต่ไม่น่าเชื่อว่าบางครั้งคนที่เป็นดาราก็มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางครั้งคนที่เป็นดาราก็เป็นชาติพันธุ์ชาวเขาชาวเผ่า หรือมีบ้านอยู่บนดอยไกลๆอ่ะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าช้างเผือก เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ หรือเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆ และอยู่ในที่ไกลๆ อยู่ในที่ที่ไม่คิดว่าจะไปอยู่ตรงนั้น เราเรียกว่าช้างเผือกนะ ต่อมาลูก น้ำมะพร้าวร้านนี้เปรี้ยวจนเข็ดฟันเลย เปรี้ยวจนเข็ดฟันเป็นความหมายตรงหรือความหมายโดยนัยลูก
ตรงหรือเปล่าครับ
เป็นความหมายโดยตรงนะ เปรี้ยวในที่นี้ก็คือมีรสเปรี้ยวเป็นความหมายโดยตรง เปรี้ยวเข็ดฟัน นะครับ แต่ถ้าบอกว่า วันนี้ วันนี้เธอแต่งตัวเปรี้ยวมากๆ เป็นความหมายตรงหรือความหมายโดยนัยลูก ถ้าบอกแต่งตัวเปรี้ยวมากๆวันนี้ เป็นเลยนะ
โดยนัย
เป็นโดยนัยนะครับ เต่าชอบกินผักบุ้ง เต่าอันนี้เป็นสัตว์ใช่ไหม ถ้าเต่าที่มีความหมายเป็นสัตว์ชอบกินผักบุ้งเป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยตรงครับ
โดยตรง แต่ถ้าบอกบอกว่า น้องทำกันบ้านช้าเป็นเต่าเลย คืนนี้ไม่เสร็จแน่ๆเลย ช้าเป็นเต่า เป็นการเปรียบเทียบแสดงว่าเป็นความหมาย โดยตรงหรือโดยนัยลูกวิริยะ
โดยนัยครับ
โดยนัย เขาบอกว่าคนปากหวานอย่างบังออนเนี่ยนะ มักจะมีแต่คนชอบพูดคุยด้วย บังออนเป็นคนปากมีรสชาติหวานหรือเปล่าวิริยะครับ วิริยะลูก บังออนปากหวานน่ะแปลว่าปากเขามีน้ำตาลติดปากใช่หรือไม่ใช่ อ่ะวิริยะหายไปไหนแล้ว คำว่าปากหวานหมายถึงคนที่พูดจาใช้คำหวานหวานพูดจานุ่มนวลแบบนี้เป็นความหมายโดยนัยนะครับ ฉันชอบกินกล้วยน้ำว้าในตอนเช้า คำว่ากล้วยน้ำว้าก็คือบานาน่าเป็นผลไม้สีเหลืองแบบนี้เป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าบอกบอกว่างานกล้วยกล้วยอย่างเงี้ยใครก็ทำได้ งานกล้วยกล้วยแสดงว่าเป็นงานง่ายๆเป็นเรื่องง่ายๆทำได้ง่ายถ้ากล้วยที่แปลว่าง่ายแสดงว่าเป็นความหมาย โดยนัย นะครับ ต่อไป ต่อไป ฉันนั่งทำงานบนเก้าอี้ นะฉันนั่งทำงานบนเก้าอี้ คำว่านั่งทำงานบนเก้าอี้ก็คือเก้าอี้จริงๆที่เราใช้นั่งมันก็จะเป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าบอกบอกว่าปีนี้นะเธอต้องได้เก้าอี้ประธานบริษัทแน่ๆเลยคำว่าเก้าอี้ประธานบริษัทแปลว่า ได้ตำแหน่งประธานบริษัท ถ้าเก้าอี้แปลว่าตำแหน่งประธานบริษัท แบบนี้จะหมายถึง ความหมายโดยนัย นะครับ แม่ค้าคนนี้เค็มมาก ลูกค้าซื้อของตั้งหลายพันไม่ลดให้สักบาทเลย เค็มมากๆเค็มในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีรสเค็ม แต่หมายความว่าเขาเป็นคนขี้เหนียว ใช่ป่ะ เขาเป็นคนขี้เหนียว
ครูครับสวัสดีครับผมเข้าช้าครูขอโทษครับ
ครับสวัสดีครับวรลิศตอนต้นถ้าไม่ทันเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปนะเดี๋ยวครูลงคลิปไปให้นะครับ
ครับผม
วรลิศช่วยครูบอมตอบหน่อยได้ไหมลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงครูหาใบงานนะครับ
ได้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  ใบงานหัวกระดาษจะเขียนว่าความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยลูก เจอไหมครับ มายังลูก
ยังครับครูรอแป๊บครับ
อ่ารอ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  ค่อยหาลูก
เดี๋ยวนะครับ
ครับอ่ะดูลูกตอนนี้เราอยู่ที่ข้อเก้ากับข้อสิบนะครับ
ครับผม
อ่ะแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะวรลิศช่วยครูตอบได้ไหมลูก
ได้ครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเขาบอกว่าข้อสิบเอ็ดนะลูก แม่ค้าคนนี้เค็มมากเลย ลูกค้าซื้อของตั้งหลายพันไม่ลดให้สักบาทเลยอะลูก แล้วเขาก็ถามว่าเนี่ยวรลิศครับ คำว่าเค็มเนี่ยเป็นความหมายตรงหรือความหมายแฝง หนูรู้จักความหมายขอโทษเป็นความหมายตรงหรือความหมายโดยนัยหนูรู้จักความหมายตรงกับความหมายโดยนัยไหมลูก
ไม่ครับ
ความหมายตรงเป็นความหมายที่มีในพจนานุกรมเช่นคำว่ากล้วยความหมายตรงก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งมีเปลือกสีเหลืองมีรสชาติหวานแล้วก็กลิ่นหอมอันนี้ความหมายตรง ความหมายโดยนัยก็คือต้องคิดอีกทีก่อนเป็นความหมายเปรียบเทียบเช่นวรลิศบอกว่าครูบอมครับข้อสอบครูบอมปีนี้มันกล้วยมากๆเลย แสดงว่าข้อสอบครูบอมเป็นยังไง
อ๋อ ง่ายครับ
ง่ายคำว่ากล้วยที่แปลว่าง่ายเป็นความหมายโดยนัย คำว่ากล้วยที่แปลว่าผลไม้เป็นความหมายโดยตรง ไอเอาใหม่บอกว่าวรลิศครับครูบอมอะ ช่วงเนี้ย ไม่ซื้อหมูกินเลยหมูแพงหมูนี่เป็นความหมายตรงหรือความหมายโดยนัยลูก
โดยไหนครับ
โดยนัยหรอหมูแปลว่าอะไร
เฮ้ยตรงครับ
โอ้เป็นความหมายโดยตรงมันเป็นสัตว์ใช่ไหมมันเป็นสัตว์
ใช่ครับ
แต่ถ้าครูบอมบอกว่าวรลิศดูแก้มครูบอมสิน้ำหนักครูบอมขึ้นสามโลอันนี้เรื่องจริงน้ำหนักครูบอมขึ้นสามโล เป็นหมูเลยความหมายโดยตรงหรือโดยนัย
โดยในครับ
โดยนัยเก่งมากข้อนี้ก็บอกว่าแม่ค้าคนนี้เค็มมากเลยวรลิศ ลูกค้าซื้อของตั้งหลายพันไม่ลดราคาให้เลยสักบาทนึง คำว่าเค็มเป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยในครับ
โดยนัยแปลว่าอะไรอ่ะ อุ๊ย โดยนัยแปลว่าเออเค็มแปลว่าอะไรลูกความหมายโดยนัย
เป็นแปลว่า
รู้ไหมเขาเค็มมากเลยอ่ะ
ขี้เหนียวไหมครู
ขี้ ขี้เหนียวขี้เหนียว กระโปรงตัวนี้สวยเตะตา แปลว่าคนใส่กระโปรงเตะตาเราเปล่า
ไม่ได้เตะครับ
ไม่เขาไม่ได้เตะจริงแล้วคำว่าเตะตามันแปลว่าอะไรอ่ะ มันเตะตาเห็นแล้วหูอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
สวยครับครู
แสดงว่า อะไรนะลูก
สะดุดตาครับ
ใช่เตะตาแปลว่าสะดุดตา ถ้าต้องแปลความหมายอีกอีกครั้งหนึ่งแบบนี้มันเป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยนัยครับ
โดยนัยเก่งมาก ข้อสอบวิชาภาษาไทยของครูสายใจหินจริงๆเลย หินจริงๆมันแปลว่าอะไรอ่ะ หินจริงๆเลย ข้อสอบครูสายใจเป็น หินมากเนี่ย เออไปกินข้าวนะเออ รู้ไหม หินแปลว่ายากเป็นความหมายโดยนัย หินแปลว่ายาก นะหินแปลว่ายาก
ครับ
ถ้าบอกว่าน้องกำลังนั่งเรียงก้อนหินถ้าเรียงก้อนหินอันนี้เป็นก้อนหินจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแบบนี้เป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยตรงครับ
โดยตรง ปัจจุบันไม่มีนักเขียนไส้แห้งประดับวงการวรรณกรรมแล้ว นักเขียนเขาไส้แห้งอ่ะ เขาเป็นโรคหรือเปล่าวะ
<laughs>
ใช่หรือไม่ใช่อ่ะเขาเป็นโรคไส้แห้งปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่คำว่าไส้แห้งหมายถึง ไม่มีเงินจะกินข้าวอ่ะมีรายได้ไม่พอที่จะไปซื้อข้าวเราเรียกว่าไส้แห้งเป็นความหมายโดยนัย ในสมัยก่อนนะจะมีคำเปรียบเทียบบอกว่าถ้าเธอทำอาชีพนักเขียนเนี่ย เธอจะไส้แห้งก็คือมีรายได้น้อยไม่พอซื้อข้าวกินเขาเรียกว่าไส้แห้งนะไส้แห้งคือรายได้น้อยไม่พอซื้อข้าวกิน ข้อสิบหกลูกวรลิศครับเนื้อร้ายที่อยู่ในองค์กรของเราควรจะต้องเลือกตัดออกไป
ครับ
ใครเป็นเนื้อร้ายต้องตัดออกไป คำว่าเนื้อร้ายเป็นโดยตรงหรือโดยนัย
โดยนัยครับ
โดยนัยหมายถึงคนที่คอร์รัปชันคนที่ขี้เกียจเป็นเนื้อร้ายคนที่เป็นพิษภัยกับองค์กรกับบริษัทต้องตัดทิ้ง ถ้าเป็นความหมายโดยตรงเนื้อร้ายก็คือมะเร็ง ต้องตัดเนื้อร้ายออกอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ด พ่อกำลังตุ๋นไก่อยู่ในครัว พ่อกำลังตุ๋นไก่อยู่ในครัวโดย
โดยตรงครับ โดยตรงครับ
ตรง <coughs> พ่อกำลังตุ๋นไก่อยู่ในครัวเป็นโดยตรง ถ้าบอกโอ๊ยขอโทษครูบอมใส่ผิดโดยตรงฝั่งนี้ ผู้ชายคนนี้ตุ๋นพี่ชายจนเปื่อยเลย ตุ๋นอันนี้เป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยนัยครับ
โดยนัยแปลว่าถูกหลอกแกงต้มตุ๋นไง ตุ๋นแปลว่าทำอาหารให้นิ่มก็ได้เช่นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นนี่ไข่ตุ๋น แต่ถ้าบอกว่าตุ๋นที่แปลว่าหลอกลวง อ่ะแปลว่าเป็นโดยนัย หัวหน้าไฟเขียวให้ฉันส่งต้นฉบับกับบริษัทได้ หัวหน้าไฟเขียวให้ฉันส่งต้นฉบับกับบริษัทได้
โดยนัยครับ
โดยนัยไฟเขียวแปลว่าอนุญาตนะไฟเขียวแปลว่าอนุญาตแบบโอ้ได้เลยทำเลยโอเคอนุมัตินี่ไฟเขียว แต่ถ้าบอกว่าเมื่อสัญญาณไฟเขียวขึ้นแม่จึงขับรถผ่านสี่แยกไปได้ ไฟจราจรสีเขียวเป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยตรงครับ
โดยตรงเนี่ยง่ายจะตาย เห็นไหม เมื่อกี้หนูมาไหมครับใครเสียงใครลูก
ครูครับ ขอขอดูข้อหนึ่งถึงข้อแปดหน่อยครับ
ได้ได้เพิ่งมาใช่ไหมเขาบอกว่าเธอเป็นดาวโรงเรียน เธอเป็นดาวโรงเรียน เธอลอยอยู่บนฟ้าไหมลูกวรฤทธิ์
ใช่ครับ โดยนัยครับ
โดยนัย ช้างเผือกอย่างเธอต้องประสบความสำเร็จ
โดยนัยครับ
โดยนัยช้างเผือกมันแปลว่าคนเก่งและอยู่ในที่ห่างไกลอยู่ในที่ที่ไม่คิดว่าน่าจะมีคนเก่งแบบนี้อยู่หรือคนหน้าตาดีก็ได้ที่ไม่คิดว่าจะอยู่ในที่ที่แบบทุรกันดารแบบนี้แต่ก็มีคนแบบนี้อยู่เรียกว่าช้างเผือกเป็นคนเก่งมากๆคนสวยมากๆคนดีมากๆเรียกช้างเผือก น้ำมะนาวปั่นร้านนี้เปรี้ยวเปรี้ยวจนเข็ดฟันเลยเป็นโดยตรงหรือโดยนัยลูก
โดยตรงครับ
โดยตรง เต่าชอบกินผักบุ้ง
โดยตรงกับครูใช่ไหมครู
โดยตรงแล้วถ้าบอกว่าน้องทำการบ้านช้าเป็นเต่าล่ะ น้องทำการบ้านช้าเป็นเต่า
โดยตรง โดยนัยครับ
โดยนัยแปลว่าช้ามากๆนะ คนปากหวานแบบบางออนนะใครๆก็อยากคุยด้วย
โดยนัยครับ
คน โดยนัยคนปากหวานคือคนพูดเพราะนะฉันชอบกินกล้วยน้ำว้า
โดยตรงครับ
โดยตรงและถ้าบอกว่างานกล้วยกล้วยใครก็ทำได้
โดยนัยครับ
โดยนัย ที่มาง่ายมากเลยถ้าเราตั้งใจเรียนแป๊บเดียวก็เสร็จนะใครยังไม่ได้ส่งวันไหนว่างนำมาส่ง ใครที่ส่งแล้วเดี๋ยวครูบอมตรวจให้นะครับแล้วก็ อืมช่วงมีนาปลายกุมภาต้นมีนาแถวๆเนี้ยไม่เกินกลางเดือนอ่ะน่าจะเป็นช่วงสอบครูบอมจะพยายาม ให้งานน้อยลงแล้วก็จะอัปเดตว่าใครส่งอะไรไม่ส่งอะไรคือตอนนี้ครูบอมพยายามตรวจอยู่งานมันเยอะมากนะแล้วก็แล้วก็ จะพยายามรีบตรวจงานแล้วบอกว่าใครขาดงานอะไรในระหว่างนี้ก็จะพยายามไม่สั่งงานอะไรเพิ่มเยอะแยะ อาจจะแค่สัปดาห์ละแค่แผ่นเดียว โอเคไหมลูก ส่วนวีรศักดิ์ที่ส่งข้อความมาเมื่อกี้เดี๋ยวครูโทรหาส่วนตัวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ ที่มาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนกันมากๆ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ